นี่กู
มึงบ่มีหีกูนี่มีหี ห่วย
โอ้
หีตี เอาขาออกเนี่ยนั่น
โอ้ย
ห่วย
โอ้ย
หีตีลูกเพชร
เออ
หีตี ห่วยมื้อนี้แม่มาในธีม วันทอง แสลงใจ
อืม
สองใจ
นั่นบ่
เออสองใจก่อน
สองใจ กับ กับ
อิหยังอะ
อ๋อคุณสั่ง <laughs> ห่วยคือหายแท้
โอ้คือเสด็จครับ
ห่วย สองเทื่อเลยเด้นี่มันหลายเทื่อแห้ง
เออ
โอ้ยเนาะ
อืม
สมองสมองบอกมาเว้ย
เออ
วันทอง
จ๋า
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะมึง
ว่าแหละเนาะ
เอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะ
ของกูเนาะ
เออ
เอาวัดดีวัดดี
ครับ
อีหีตี ซุ่มลูกเพียดหีตีทั้งหลาย
เออ
ย้อนซุ่มมึงอะไรให้กู
อิหยังโอ้ยตายจะยัง
โทรศัพท์ผู้ใด
ย้อนซุ่มมึงแหละกูเลยได้มาแต่งอีกไง อุตส่าห์ที่แบบ อี พี เดียวจบว่าสัน
เออ เป็นหยังล่ะบัดนี้
เราเอาเสียงเอาเสียงโดนลงหน่อยนะคะ
เออ โอ้ยมันคือบทเคียงเดี๋ยวนี้
โอ
โอ้ยมันสูน้เด้
ยอีมอมอมึงคือปึกแท้มึงก็ต้องคุกเข่าตัวเนาะ
เออ
มึงคุกแต่ขนมจีนมันสิเข่าบ่
มาบอกคุกแนวใดวะ
อีวันทอง
นึกว่าว่าเด้
มึงไปโซเพนี่มึงน่ะ
เออ
โอ้ยก็ สอดสอบให้รอแน่นั่นเอ้ย
เอ้ยมันต้อง
ซึ่งจะได้กินขี้มือแล้วล่ะละมื้อนี้
อืม
เออ
เอา เหมือนมากเหมือนอะไร
แม่อย่าวีนอย่าวีนว่าซั่นวีนเก่ง
แม่อย่าวีน
เออ
โอ้ มื้อนี้
หนู
วีนหา
กูศูนย์
ว่าเรา
สแต็กติ
หนูว่าเราหนูว่าเราเริ่มติดใจแล้วล่ะว่าซั่น
อืม มื้อนี้กูศูนย์หลายพี่น้อง
เออ
กูแต่งโดนหลาย ยิ่งกว่าเมื่อวานนะคะ
เออ
เมื่อวานนี้แต่งแค่สี่ชั่วโมงค่ะ
อืมวันนี้นะครับ
วันนี้ห้าชั่วโมงค่ะ
เอาขึ้นโดนขึ้น
โอ้ยบ่แม่นเบิ่งเพิ่นติดกิบติดหยังแน่
เออ
ร่อนผมกูแม่ วันนี้กูต่อสู้นะคะ
เออ
กับช่างทำผมนะคะ
อืม
ติดกิบหัวกูค่ะติดวิกค่ะ
อืม เออ
กดหัวกูค่ะ กูสิกดขึ้นอยู่จังหน่อยแต่กูกดเล่าบ่ได้
เออ เป็นยังครับ
กูย่านเล่า นั่นแหละ
เออ
มึงอย่าเด้อ
เออมือนี้แม่คือหายแท้สิเป็นเม่นบ่ครับว่าซั่น
เป็นเม่นเหรออย่ามายุ่งกับกู
ถ้ามึงหายสั่งผมกูกูสิบอกแล้วเอาแผ่นที่ดินซี่ดิยุดดากแล้วเจิดใส่มึง
เอานี่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่วย
จัดการเลยแม่
แผ่นซีแผ่นซีดีอยู่ซั่น
มึงซอยมึงซอยเขาเหรอบ่
อยู่ดากแล้ว ก็กูซอยมึงไปบูลลี่เล่า
เอาบ่ เอาบ่
มึงมึงบ่ได้ซอยเขามึงว่าเขา
แม่วันทองโอ้ย ถ้ากินเส้นบักหุ่งแม่วันทองมันเป็นตาแซ่บแท้
เออ
ช่างเซ็กซี่เสียเหลือเกิน
เออ เออมึงไปมึงมาพอกับหัวหลานกับหัวขุนสางเนาะว่าซั่น
อืมโอ้
อืม
อีโบมันมา
อีคุณช่าง
เออ หัวหลานก็โฟคุณสางว่าซั่น
อืม
โอ้ยแม่วันทองจ้าแม่วันทองจ้าว่าซั่น
อืม
ผู้ใดแต่งให้กู
โอ้ย
ยาปูผมต้องเข้ามึงนั่นแหละ
คักคัก โอ้ยเอาอันนี้ให้ผมไหมเนี่ย เออ
หวัดดีวอลเล่ พี พี เค
เออ
เพื่อนรัก กระเทยหน่อยคือกันตัว
เอาบ่
ทรงผมนั่นนะว่าซั่น
รอเล่น
เออ
ว่าเนาะ
แม่วันทองเว้าม่วนๆแหน่เป็นผู้หญิงยิ่งเรือ
อ๋อบ่
ข้อยอยากได้เมียเว้าม่วนๆ
ลืมลืม <coughs> มือนี้ ดิฉันวันทอง
อืม
อยากจะบอกกับอีลูกเพจทุกคนนะคะ
อืม
อืม
อยากจะเป็นวันทอง วันทองที่มีคุณภาพเป็นยังไงคะ
อ่า
อืม
เอาเสียงลงนั่น
อ่า
อืม วันทองที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
ตอนแรกเลยนะคะ หีของคุณต้องแข็งแรงนะคะ
อืม
อืม
ต้องสามารถใช้ขมิบและยกเวทได้นะคะ
อืม
อืม
เข้าใจไหมคะ วันนี้แม่แบบขมิบทีเนี่ย บอกเลยว่าแผ่นดินสั่นสะเทือนนะคะ
อ่า
อืม
อย่าให้แม่ศูนย์นะคะ แม่ศูนย์นะคะ
แม่กาลเกตมาสเอา คนละเรื่อง
มึงผิดเรื่อง
วันทอง
นั่นแคปไว้หน่อย
แคมอยู่ครับ
กะละเกียดหยัง มาเกียดเกียดเด้อ
หน้าเหมือนมากว่าสัน
เหมือนยัง
เก็บ หืม
อ๋อเจ้าบ่
เออ เหมือนวันทองว่าสันละวะอืม
อืม
แม่วันทอง
หยังหยังคะโอ้ยเขิน
เออ
โอ้ยแม่วันทองคือเป็นตะถีบแท้
มาถีบหยัง
อืม
กูบ่เคยเห็นผู้หญิงผู้ใดหน้ามันใสปานนี้เลย
อืม
กูถ่าผัวของกูอยู่
เออ
บักห่าเนี่ย
เอา กูนี่ได้เป็นผัวมึงน่ะ
บอ
กูเป็นคุณสร้างแหม
เออ
มึงมาตัวกู
มึงเป็นเมียกู
บอเนื้อเรื่องมึงตัวกู
เออ
มึงบอกว่าผัวกูตาย
มึงไม่งอแงสิผัวมึงตายก็คือผัวมึงตาย
เออ
บอผัวกูบ่ได้ตายผัวกูไปรบซื่อๆผัวกูบ่ได้ตายในสนามรบเด้อล่ะ
เออ
เอากูบอกหยังมึงก็เชื่อโลดเป็นหยังผัวมึงตายแหมมันบ่กลับมาคือมันตาย
เออ
บอมันสิกลับมาอยู่
เออ
ส่งข้อความหากูอยู่ตะกี้ Messenger หากูอยู่มันสิกลับมา
เอาแล้วมึงมาแต่งงานกับกูหาสแต็กหยังซั่น
เอาเอากูอยากได้เงินเนาะ
โอ้ยเนาะ
ยุคนี้มันต้องมีเงินนะคะเงินก่อนค่ะ
อืม
ก็แม่กูบอกกูว่าให้แต่งงานเป็นโลดวันทองเอ้ยแต่งกับคุณสร้างไปโลด
อืม
อืม
คุณสร้างก็รวยเบิ่งจากหัวติล่ะยังมีบาร์โค้ดติดอยู่ดู
คนมันรวยเนาะ
เออ
อืม
ราศีรัศมีมันก็ต้องออกอยู่แล้ว
อืมความรวยของคุณสร้างนี่กูบอกเลย
อืม เศรษฐกิจแบบนี้ยุคนี้
อืม
นะ เป็นยุคของพี่ตู่ก็ต้องสิล่ะแต่งงานกับคนรวย
เออ
จื้อไว้
ถูกต้องครับ
เจียมกะลาสังขารมึงคิดไว้
แมน
อืม
นะ
ตอนแรกสิบ่แต่งอยู่
หน้าตาดีก็ต้องแต่งงานกับคนรวยคนอย่างมึงน่ะบ่ซั่นอยู่บ่ได้ดอกในยุคนี้แฮ่งเป็นโควิดอยู่
เออ
บ้านคุณสร้างนี่บ่แม่น บ่แม่นสุ่มสี่สุ่มห้าสิเข้าได้เดะเนี่ย กูนี่วันทองเนาะ
เออ
เข้าไปบ้านคุณสร้างเทื่อแรก
อืม
หลงทาง ต้องเปิด จี พี เอส หา
บ่ว่าแหละเนาะบันไดกับประตูเนาะห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
อืม
อืม
กว่าสิย่างขึ้นได้
อืม
กูนึกว่าวัดถ้ำเขาภูวัว
อืม อืม
บ้านกูรวยแฮง
เออ
บ้านเรารวยรวย
มึงเบิ่งทองโหลดทองนี่
อืม
นี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืม
โอ้
เห็นบ่มีแนวกันของนำ
เอ้า
กันของออก
อืม
เออ
อืม
ผมนึกว่า
มึงตายมืออื่นมือฮื้อเนี่ยกูว่าเนี่ย
อืม
ผมนึกว่าอันข้อข้ออันนั้นนะปอกข้อมานะ
อืม
แม่มันอืมเนี่ยดูถูกที่สิทธิ์ของกู
ว่ากูคือสร้างโนดมึงแท้น้อบ่คุณสร้าง
เอา
หนวดธรรมชาติได้นี่แม่วันทอง
เออ
มึงสร้างกูบ่ได้ดอกเพราะว่ามึงต้องถือกูสี
เออ
แต่ใดกูก็ต้องสีมึงเพราะกูเป็นผัวมึง
โอ้กู กูบ่สีมึงดอก กูแยกไม่ออกเลย ถ้ามึงเบิร์นให้กูนี่กูแยกไม่ออกระหว่างหมวดหนวดกับหมอยนะคะ แยกไม่ออกค่ะ อ่านี่ เฮ็ดโตก็ยังจิกโกเว้ย
โอ้ย
มี